บรรยากาศบุญของเขาในภายในวัดป่านะครับ
ขอบคุณนะครับ ซึ่งรายชื่อรายนามนะครับ จดรายชื่อรายนามและจะได้ประชาสัมพันธ์ต่อไปนะครับว่า มีการบริจาคข้าวบุญครั้งนี้จำนวนกี่กิโล นะครับบางท่านก็มีเงินนะครับมีเงินแน่มีปัจจัยนำมีข้าวนำตามกำลังนะครับตามศรัทธา
โอ้วัดป่านะครับบุญกองข้าววัดป่ามานี่นะครับเพิ่นละ ไม่ได้ที่นะครับ เพิ่นละเอากระสอบมาเปลี่ยนนะครับ นี่
เพราะว่า
แบบนี้ก็ง่ายคณะกรรมการนะครับ
ในส่วนข้าวนะครับพี่น้องจะบริเวณจำกัดว่าต้องเป็นข้าวเหนียวต้องเป็นข้าวเจ้านะครับ นอกจากนี้นะครับในซิปนะครับปีนี้ข้าวเจ้าราคาแข็งขึ้นมาแล้ว ราคาแซงข้าวเหนียว นะครับ ก็ถือว่าปีนี้นะครับพี่น้องนะครับโดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาก็ถือว่า
ตอนนี้พี่น้องกำลังทยอยเอาเข้ามาโฮมนะครับ
เป็นกำลังเดียวได้เฮา
อยู่วัดป่านะครับวัดป่าห้วยหีบนะครับ
นะครับรัฐปีนี้ก็ยากนะครับแต่ว่า รัฐยังมาดูแลยังมาเจอให้เฮาอยู่ก็ถือว่าเฮามีส่วนใดนะครับก็ต้องขอบคุณขอบคุณนะครับ
เสียพูนมากระสอบหนึ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านเฒ่าแก่พูน
เอาออกมากี่ได้
บ่ เท่าแก่พูดนะครับในมอบ
นะครับ
ค่าน้ำมันเธอ 300สเปลนะครับ120 บาทนะครับขอบคุณกันได้
ขอบ คุณเด้อ อย่าพาเมื่อนะอยู่ซอยกัน ถ้าก็มีเขาเพิ่นก็มีเงินนะครับหรือบางคนมีเขานะครับ ท่านพิชัยยาทองชัย นะครับที่ได้มาทำหน้าที่ในการจดรายชื่อรายนามรายชื่อผู้บริจาค น้ำดื่มเครื่องดื่มกาแฟ มีนะครับบริการตัวเอง น้ำดื่มเครื่องดื่ม อยู่ทาง
30 กิโล
ที่นี่เจ้าวาดวัดพระธาตุพนมนะครับเป็นเหรียญนะครับตั้งแต่เช้าเป็นข้าวเปลือก เป็นข้าวเหนียวเป็นข้าวเจ้าเป็นข้าวรวม
พี่น้องตอนนี้เข้ามาตื่นมาโฮมนำครับบ่าย 2บ่าย 3แล้วยังเอามาอยู่เอ้า
สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะ Bhagavantaṃ abhivādemi.
สรณัง คัจฉามิ
Dutiyampi
ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
Tatiyampi
Vināsamentu. Saddhammasenā
sugatānugo
ca svaṃ taddhammaṃ viditaṃ karoti saṅghaṃ.